ออกอยู่แล้วแหละออกเดี๋ยวคราวนี้อัดให้มันขาดไปเลยตอง โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม แทรกเตอร์เลยนะครับถ้าเกิดว่าออกเนี่ยสุดยอดเลยนะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีบล็อกมาแล้วนะครับมา เพิ่งจะซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับจากShopee นะครับไปเดี๋ยวไปดูครับว่า มันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ นี่กล่องสีแดงอย่างนี้เลยนะ THAKITEC Pro Brushless ลิเธียม โอ้อ่านไม่ออก <laughs> อ่ะง่ายๆนะประมาณ650เปิดเข้ามานะครับก็ เจอตัวนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับน่าจะเป็นใบคู่มือนะวิธีการใช้งานนะครับ โอ้ภาษาอังกฤษหมดเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ Google เขาพัฒนานะเอาโทรศัพท์มาส่องแปลภาษาแล้วก็มันจะเป็นภาษา ที่เราอยากจะอ่านนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะท่านผู้ชมก็จะมีอันนี้นะ เป็น ที่ชาร์จแบตเนาะ มีแบตเตอรี่มาให้1ก้อนนะครับ21โวลต์ เป็นลิเธียมด้วยนะครับ น้ำหนักใช้ได้นะครับ แล้วก็มี อันนี้อะไรเนาะ ยาสีฟัน ไม่น่าจะใช่นะผมก็ ซื้อยี่ห้อนี้ <laughs> เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอเขาแถมมาให้นะเอาง่ายเดี๋ยว อันนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นลูกบล็อกเฮ้ยมีลูกบล็อกมาให้ด้วยนะครับตั้งแต่เบอร์5เลยนะครับ จนถึง13มิลนะครับ เฮ้ย โอ้มีลูกบล็อกมาให้เยอะมากท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแปลงลูกบล็อก โอ้ มีลูกบล็อกมาให้2 3 4 5 6 6 6ลูกเลยนะครับท่านผู้ชมเยอะมากแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้แยกปูนนะครับ ดอกสว่านแล้วก็มีอันนี้อีกของแถมเยอะเยอะมากนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นพวก หัวไขควงแฉกนะครับ นี่นะใส่กับตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็พระเอกก็คือ เจ้าบล็อกนะท่านผู้ชม น้ำหนักดีอ่ะ ต๋องไหนมาลองดู ลองเสียบดูหน่อย เราใส่แบตดูหน่อย ให้จานต๋องนะครับเป็น ทำการ test นะครับว่าจะแรงหรือเปล่าคืออันนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ อุ้ย
แรงครับ
แรงนะเนี่ย
ได้
ได้ปะ
ได้
เดี๋ยวลองไปถอด
โอ้ดูมาโค้งรถมาถอดหัวสื่อบล็อกมาใหม่
ฮะ บ่า เดี๋ยวลองถอดล้อรถไถไอ้โก้งเบอร์21มีปะ19
22
22อ๋อ17 17ให้เบอร์17มา2อันเลยนะครับ อันนี้19
21ไม่น่า
11มีปะ
ไม่มี
17 2อันสงสัย จะลืม เบอร์19เดี๋ยวจะถอดเจ้า นี่เลย 1.9 นะครับขอดูว่าจะยิงออกหรือเปล่านะท่านผู้ชม ถอดล้อเลยนะถือว่าแน่นอยู่นะ
ออก
เฮ้ยออกแล้ว
ออกครับเนี่ย
แน่นอนนะท่านผู้ชม
แรง
แรงมากถอดออกเฉยเลยนะครับ อ่ะใส่ไปคืน โอ้สุดยอดถอดล้อกระบะออกได้สบายนะครับ เดี๋ยวต้องถอดที่มัน ตามจริงอันนี้เขาใช้บล็อกลมยิงเลยนะครับ ที่ร้านนะที่อู่นะครับตอนที่ผมไปปะยางนะ สุดยอด เดี๋ยวถอดอะไรดี ถอดที่มันแบบ ยิงแบบให้น็อตขาดไปเลยอ่ะ คันนี้มา อ่ะเดี๋ยวลองถอดเจ้าน้องแตน อ่ะล้อหน้าเลยต้อง ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะออกเพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับเนี่ยรอยไม่ได้ถอดนาน ลองดูหน่อย โอ้โห <laughs> กระจุยครับใส่ไปขึ้น แรงดีอะ แหม ฮะ มันไม่มีเบอร์21เดี๋ยวลองเอาบล็อกเบอร์21แล้ว ถ้าเกิดว่ายิงน็อตสี่หุนในขาดแล้วคือแบบแรงมากนะครับ เจอของจริง ลองดูนะว่า จะออกหรือเปล่า ออกอยู่แล้วแหละออกเดี๋ยวคราวนี้อัดให้มันขาดไปเลยต้อง ขันเข้าไปเลย คอยดูนะว่าขันเข้าจะขาดหรือเปล่านะครับถ้าขาดนี่คือแบบ แรงบิดนี่ไม่ธรรมดานะครับถือว่าแรงมากนะครับ ขาดแล้วนะ ไหนแล้วหมุนให้มันขาดไปเลย โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม สี่หุนนะครับกระจายนี่นะคาลำอยู่เลยนะครับ โอ้โห ฮะ เดี๋ยวเอาไอ้นู่นเดี๋ยวเอาไอ้ส้มกันแล้วกันเดี๋ยวเบอร์24เดี๋ยวลองเจ้านี่แล้วกันแทรกเตอร์เลยนะครับถ้าเกิดว่าออกเนี่ยสุดยอดเลยนะ เฮ้ย
สายมันนี่แต่นี่
ทำไมมันแรงจังเลยวะ
นี่ลอง
ปกติมันถอดยากมากนะครับตัวนี้นะเพราะว่า
ค้นโหน
คนโหนด้วยเนาะ
นี่ลองถอดนี่ดิ อันนี้แน่นแน่นอนอ่ะ
ตัวนั้นเบอร์22
ตัวนี้แน่นแน่นอน
ตัวนี้เหรอโหแต่ถอดตัวนี้ออกได้
ถือว่า
ผมไม่ธรรมดาแล้ว
ไป24
เอาไม่ออก
ธรรมดาแล้ว
บล็อกพังแล้ว ลูกบล็อกเสียไปแล้ว โอ้ตัวนี้ผมลองขันดูแล้วมันไม่แน่นแต่ว่าอันนี้แน่นนะเนาะเราเอาฝั่งนู้นดู เผื่อไปเจอตัวที่ไม่แน่นหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวเอาใหม่เอาตัวใหม่ ปั๊บ
แน่น ขนโหนเนาะ ออก
ออกนะครับท่านผู้ชมทำท่าเหมือนจะไม่ออกนะครับ
ออกเลย
<laughs> แสดงว่าตัวนี้แน่นจริงเพราะว่า
ขนโหนน่ะ
คนโหนนะครับไม่ใช่บล็อกยิงนะ
โหนสองสามรอบอ่ะ
สุดยอดเหมือนจะไม่ออกแต่ว่าก็ออกนะครับ ของแท้ใช้ได้
ระวังน็อตขาดนะ
<laughs> ไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมสุดยอดนะ นี่นะท่านผู้ชม อะไรวะ มาคิเต็กโป สุดยอดหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับ สุดยอดเลยแรงมาก ราคาไม่แพงนะ1,000 กว่าบาทนะครับประมาณพัน รู้สึกว่าจะประมาณ 1,400 1,500 ประมาณนี้แหละลองไปค้นหาดูนะครับ ใช้ได้เลย อ่ะโอเคนะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ